โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับบิ๊กแมตช์จะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้ต้องไปที่เวลาตีสามตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษฟูแล่มเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์ฟูแล่มเนี่ยมี สามสิบเอ็ด แต้มจากการชนะ เก้า เสมอ สี่ แพ้ไป เจ็ด เกมล่าสุด บุกไปแพ้นิวคาสเซิลมา ศูนย์ต่อหนึ่ง นะครับสภาพทีมมาโกซินวายังหมดสิทธิ์ใช้งานนิเคนเคบาโนที่เจ็บนะครับแต่ว่าตัวหลักที่เหลือปาตินยาคุมตรงกลางแนวรุกนำโดยอันเดสเปเรล่าวิลเลียนมีบ๊อบบี้รีดนะครับข้างหน้าอเล็กซานดรามิโตวิชก็น่าจะฟิตลงล่าตาข่ายคืนนี้ครับเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์ สามสิบสาม แต้มจากการชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ไปถึง เจ็ด เกมล่าสุดก็บุกแพ้แมนซิตี้มา สองสี่ ชนิดที่นำก่อน สองศูนย์ ได้ซ้ำนะครับแน่นอนอันโตนิโอคอนเต้ครับยังหมดสิทธิ์ใช้งานลูคัสมูราตัวหลักๆที่เหลือครับแดนกลางเปียคอยเบียกเล่นกับโรดิโกเบนทันกูนะครับแนวรุกก็ไม่มีทางเลือกมากนักนะครับมีพวกเดยันคูรูเซฟสกี้ซนเฮืองมินแฮร์รี่เคนเหมือนเดิมนะครับที่จะต้องลงล่าตาข่ายเกมแรกที่เจอกันสเปอร์เปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้สเปอร์ยังบุกมาเป็นต่อครับจะว่าไปฟูลแลมเนี่ยเอาง่ายๆในลีกห้านัดหลังสุดเพิ่งจะแพ้เกมล่าสุดนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้นี่เอาง่ายๆฟอร์มดีมากครับในขณะที่สเปอร์เองผลงานในลีกแพ้สามจากสี่เกมหลังสุดนะครับตามหน้าเสือเขามองว่าสเปอร์บุกมาเป็นต่อแม้ว่าจะเป็นเกมเยือนก็ตามนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าไปดูสถิติที่ผ่านมานะครับสเปอร์บุกมาเยือนฟูแล่มหกครั้งหลังสุดในเกมลีกสเปอร์เก็บสามแต้มเก็บชัยชนะออกไปทุกครั้งนะครับจุดนี้น่าสนใจครับผมก็เลยมองว่าเกมแบบนี้สเปอร์อาจจะฟอร์มแย่ครับแต่ว่าการเล่นเป็นทีมเยือนประกอบกับฟูแล่มอาจจะต้องเปิดเกมบุกใส่เพราะเล่นในบ้านนะครับจะทำให้พื้นที่เกมรุกสเปอร์มีโอกาสได้เล่นมากขึ้นครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดอันตรายครับของฟูแล่มผมว่าเกมแบบนี้ทีเด็ดสเปอร์มีมากกว่าครับให้เชียร์ไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับจะบุกมาเบียดชนะเก็บสามแต้มได้ครับให้เชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย